นี่ สวัสดีครับ พ้อกันมื้อนี้ยามเช้าๆครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะป่าเลาะดงครับ ตั้งใจว่าสิมาหาดอกกระเจียวป่านะครับเนาะ สิได้บ่ สิมีบ่ มื้อนี้มันคือแห้งแล้งแท้ ไปพร้อมแล้วไปเบิ่งนำกันครับ บ่รู้ว่าแม่ผมไปทางใดเนาะ เดี๋ยวนำหาแม่นำเนาะ เอาไปครับผม ผักหวานครับ นี่ครับ อ่อนๆ พ้อแล้วครับ ดอกกระเจียวหนึ่งดอก งามๆเลย นี่ครับ บรรยากาศในป่าหน้าแล้งเนาะ มันก็สิเป็นประมาณนี้ครับ บ่มีชีวิตชีวาเนาะ มันแห้งแล้ง บ่คือหน้าฝนครับ พี่น้องท่านใดเนาะครับ ที่รอชมผมเฮ็ดแกงหน่อไม้อยู่ ถ้าหน้าฝนนะครับเด้อ เพราะว่าหน่อไม้ที่ผมหาไปแม่ผมแกงหมดแล้ว รอหน้าฝนดีกว่า หน่อไม้ค่อยหลายครับ ขอโทษขออภัยหลายๆครับ แม่ไปทางไหนเนาะนี่ แม่ แม่ โอ้ คุณครับ ได้ยินเสียงฮ้องอยู่ทางคุณนะ ไป ย่างต่อครับ นี่ครับ ดึงแบบนี้นะครับ ขาเขาจะขาดหน่อยนะครับ บ่ต้องเอาเสียมไปหาขุดนะครับเนาะ ดอกกระเจียวซื่อ บางคนก็เอาเสียมไปขุดเว้ย บ่ต้องขุดเนาะครับ เขาสิตายเนาะครับ อันนี้เฮาหลกแล้ว ปีหน้าเขาเกิดนี่มันนี่ต้นมันอยู่นี่เนาะ เอาไปครับ นี่ครับ ดอกหนึ่ง งามๆเลย ปึ๊บ นี่ครับ ถ้าขุดเอานะครับ มันจะถอนรากถอนโคนเขาโพดครับ เดี๋ยวปีหน้าจะบ่มีนะครับ มันจะเฮ็ดให้ดอกกระเจียวสูญพันธุ์ครับ นี่ไง ดอกหนึ่ง ชุบ ทางนี้เขาเจ้าก็ตัดป่าคือกันครับ ผมว่าอีกบ่โดนแน่นอน บ้านผมก็จะบ่มีโคกให้หาแล้วครับ บ่ถึง 5 ปีดอกมั้งผมว่า เดี๋ยวโคกก็สิเบิดละ ปึ๊บ นี่ครับ ผักหวานครับ พอได้ตื่มกันไป เอานี่ นี่ครับ เห็นแม่แล้วนี่ แม่ได้หยังแน่
แม่ได้ผักหวาน
ผักหวานกับขี้ตกเนาะ
ขี้ตกเอาไปอ้อยไฟนี่ โอ้ย ปานนั่นพู้นแล้ว ปานเทียนพู้นแล้วนี่นะ
เอาไป
ห่อบักใหญ่หนึ่ง
ไปทางไหนบัดนี้ ไป นี่ดอกหนึ่งงามๆ เลย เนี่ยแถวนี้พอมีอยู่ตรงนั้น ชึบ นี่งามๆ เลย อันนี้เป็นดอกกระเจียวหวานเนาะ บ่ขมเด้ ดอกกระเจียวขมเป็นจั่งใด ผมบ่เคยเห็นจักเทื่อ งามๆ ครับ นี่ครับ ดอกนี้ดอกบักใหญ่เลย ฮกคือหยังนะครับนี่ พุ้นอะ พุ้น แม่อยู่ทางพุ้น ดอกกระเจียวกำลังงามเลยครับ ฝากด้วยนะครับเด้อพี่น้องท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นคลิปแรกเนาะ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยครับ อ๋อ นี่ นี่ดอกหนึ่ง มาหลีกันอยู่นี่ จับแบบนี้เนาะครับ แล้วก็หมุนมาทางนี้ครับ แล้วก็ปึ๊บ ดึงขึ้นมาครับ เขาค่อยจะบ่ขาดเนาะ งามๆเลยพี่ งามๆเลย ชึบ ได้จักดอก นี่ครับ งามๆเลย ไปครับ ย้ายหม่องใหม่ ย้ายโคกใหม่สิมีบ่นี่ นี่ครับ ดอกนี้งามๆเลย ดอกบักใหญ่เลยดอกนี้ ดอกหนึ่งพี่น้อง งามๆเลย มีสองดอก นี่ครับ พอได้อยู่หลายเติบ พอได้กินกับแจ่วอยู่ครับ หลายเติบอยู่ครับ ไปครับ ย่างต่อ ฮ้อนคักขนาดครับ แดดฮ้อนเร็วๆ ไปได้บ่ล่ะ ไป ทางนั้นจะเป็นเพิ่นจูดป่าเบิดนะครับนี่ ป่าดอกกระเจียวก็ยังบ่หลาย พี่ได้ละแม่ทางนะ พี่ไปยังทางบุญมันหก นี่งามๆครับเอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องเบิดสุขุทุกคนไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับเด้อกดแชร์กดไลค์นะครับเนาะ และก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ